สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่าน สำหรับแอดหนุยคุยเรื่องหวยก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก่อนที่จะถึงวันเข้าห้องสอบ <coughs> ก็มีติวเข้ม เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของแอดหนุย Channel นะครับ หรือแอดหนุยคุยเรื่องหวย ก่อนที่จะไปรับชมฝากคำเตือนสักเล็กน้อย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับข้อมูลที่ท่านจะเห็นต่อไปนี้ ทำขึ้นจากตัวเลขทางคณิตศาสตร์นะครับ เพื่อความ น่าจะเป็นเท่านั้นนะ ทำขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลห้ามนำไปเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ แอดหนุย Channel ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความเพลิดเพลินหรือบันเทิงใจเท่านั้นนะครับ อย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะ <laughs> ดูเพื่อเป็นแนวทางมีความน่าจะเป็นห้า ตัวเลข ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอที่จะอนุมานได้ว่านี่คือความน่าจะเป็นที่พอเชื่อถือได้ พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เราเข้าเรื่องกันเลยวันนี้จะสรุปฟันธงโค้งสุดท้ายของ ยี่สิบห้า ชุดล่างนะครับ เป็นธรรมเนียมของแอดหนุย Channal ยี่สิบห้า ชุดล่างนะครับ ยี่สิบห้า ชุดเท่านั้นนะ พอที่จะ อนุมานได้ในเลขตารางที่ทำกันอยู่ หลายๆช่องนะ เชื่อว่าของแอดหนุยน่าจะเป็นต้นแบบที่ดีพอสมควร งวดที่ผ่านมานะครับ สิบหก ตุลา สองห้าหก และแปด ดึงไปที่ หนึ่งหกหกหนึ่ง นะ หวยก็ออก หกหนึ่ง จริงๆ นี่คือความน่าจะเป็นพอสมควร ดึงมา สิบ ชุดแสดงว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ หยุดตรงนี้แล้ว งวดใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา สองห้าหก และแปด แอดหนุ่ยวางตัวเลขหลักสิบไปที่ หกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง หกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง หน่วยมาที่สอง สาม สี่ ห้า และเจ็ดนะครับ ท่านใดเห็นเป็นประการใดก็ยกไม้ยกมือได้นะ ถ้าชื่นชอบก็ตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วย <coughs> ตัวเลขที่น่ามองงวดนี้มองมาที่ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด ไอ้ไม่มีหกนะ แปดห้า แปดเจ็ดนะ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ดนะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ สอง สาม สี่ ห้า และเจ็ด นี่คือตัวเลขที่ รวบรวมมาจากอาจารย์หลายสำนักนะ หลายเล่มเลยทีเดียว ความน่าจะเป็นสูงมากๆนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าไปที่หนึ่งหกหกหนึ่งนะ หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ เลขวิ่งเข้าไปที่เลขหนึ่งนะ ติดมาที่หนึ่งหกหกหนึ่ง งวดนี้คอยติดตามว่าเลขวิ่งจะเป็นตัวไหน เลขรองและเลขกันเป็นตัวอะไร และตัวประกบจะเข้าหรือไม่ แต่ก่อนที่จะไปรับชมการตัดสินใจนะ ผมนำข้อมูลมาเปรียบเทียบให้ท่านได้ชม นำมาจากอาจารย์สองสามสี่เล่มนะ งวดนี้ใช้น้อยมาก เรามาดูเล่มแรกนะ ผมมองให้มองไปที่เลขเงินล้าน เงินล้านของเขาวางเลขหน้าปกไว้ที่ห้าหกเจ็ดนะครับ ห้าหกเจ็ดดึงหกกับเจ็ด ห้าหกเจ็ดนะ ห้าหกเจ็ด อยู่หลักหน่วยนะ ส่วนหกยังอยู่หลักสิบนะ นี่คืออีกตัวหนึ่งที่ผมว่าแม่นนะ ใช้ได้นะ ส่วนเลข บังยีอยู่ที่แปดกับหนึ่ง แปดหนึ่งห้านะครับ แปดหนึ่งนะครับ ตัวเลขที่น่าจะ พอ เดินทางไปด้วยกันได้นะครับ ส่วนเลขล่างอีกอันหนึ่งสรุปทั้งเล่มของเขา อยู่ที่แปดศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์แปดหนึ่งดึงแปด แปดศูนย์และหนึ่ง นี่คือแปดศูนย์และหนึ่งอยู่หลักสิบตามเลข เงินล้านนะครับ อีกเล่มหนึ่งที่นำมาเปรียบเทียบกับสูตรที่แอดหนุ่ยมีนั่นก็คือ แม่นจริงหุ้นไทย ดูเลขปกของเขาก็ยืนยืนไปที่ศูนย์แปดหนึ่งนะศูนย์แปดหนึ่ง สี่ห้าและเจ็ด ดึง แปดศูนย์เลขล่างนะแปดศูนย์หนึ่ง หนึ่ง สองและสาม แปดศูนย์และหนึ่ง ดูตัวประกบนะ ตัวประกบเขาวางไปที่สอง สาม สี่นะครับเลขตัวนี้วางไว้ที่หลักหน่วยสอง สามและสี่ นี่ก็คือตัวแม่นนะ เจ็ดเดือนที่นำมาลงยังไม่หลุดนะหน้านี้นะหน้านี้นะสอง สามและสี่ ถ้ามาจะมาอยู่หลักหน่วยนะครับสอง สามและสี่ดูดีๆนะครับ อีกอันหนึ่ง ไม่พูดคงไม่ได้นั่นก็คือ ลูกทุ่งกรองยาว ดูหน้าแรกก็น่าจะพอนะ เลขล่างของเขาอยู่ที่ศูนย์ห้าเจ็ดกับศูนย์สี่เจ็ดนะ ดูคล้ายๆจะดึงไปที่ศูนย์นะ ศูนย์สี่เจ็ดกับศูนย์ห้าเจ็ด หลักหน่วยน่าจะติดไปที่สี่ ห้าและเจ็ดนะ เอฟ ซี นะดูดีๆนะครับ ดูตามนี้นะ คือที่ผมเอามาตั้งสิบหน่วยผมใช้สูตรของผมเองนะ แล้วก็ค่อยเอาตัวอื่นมาประกบเพื่อให้เกิดความ ได้ลุ้นน่ะ <laughs> ต้องการลุ้นน่ะเออนะนี่นะ นี่คือทุมรีแดงงวดนี้มาที่สอง สี่ ห้าแล้วก็แปด สอง สี่ ห้าแล้วก็แปด หลักสิบเด่นมากๆที่แปดนะครับหลักหน่วยเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาระหว่างสี่ ห้า เจ็ดกับสอง สาม สี่ นะครับ เราลองมาลองมาดูของเลขนำโชคหน่อย ค่อนข้างจะดูเด่นขึ้นมามากๆนะ เด่นตรงไหนเด่นตรงที่สอง สาม สี่นะครับ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ ผมวางไว้ที่หลักหน่วยนะ สอง สาม สี่ ผมว่าเด่นมากๆ แต่ของเขาวางไว้ที่หลักของเลขนำโชคสวิงบนไอสวิงหน่วยและสิบนะครับ ดูตรงนี้หลักสิบนะ สอง สาม สี่ ส่วนไปดูข้างในของอาจารย์จริงใจ แปดศูนย์หนึ่งสาม อยู่ที่หลักสิบ แปดศูนย์หนึ่งสามห้า อยู่ที่หลักสิบของเจ้ามังกรทอง แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ แปดศูนย์หนึ่ง ผมว่าสวยอะ <laughs> นะ แล้วดูเจ้าห้ามัดนะ เอาเลขหน้าปกมาไว้ สองสามสี่ห้า นะ เอาเลขหน้าปกมาไว้ สองสามสี่ห้า เลยนะนี่ นี่คือเลขที่จะนำไปใช้ อีกอันหนึ่งที่ยืนยันของเลขแม่นจริงกับของหน้าปกก็คือคือลุงลุงกับป้ามาที่ สองสามสี่ เช่นเดียวกัน ปฏิเสธไม่ได้นะ ผมว่าน่าจะติดนะ สองสามสี่ งวดนี้ มีให้เห็นนะ สอง สาม และสี่ น่าจะมีให้เห็น อีกตัวหนึ่งเป็นการยืนยัน สอง สาม สี่ นั่นก็คือพรเทพ เทพเจ้าแห่งตัวเลข ดึงมาที่ สอง สาม สี่ เช่นเดียวกันนะครับ อีกอันหนึ่งที่ไปกับผม <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ งวดนี้ไปด้วยกันกับผมนั่นก็คือเลขชาวบ้าน แปดศูนย์หนึ่ง นี่คือไปด้วยกันนะถูกด้วยกันนะนี่นะ แปดศูนย์หนึ่ง ระหว่างผมกับอาจารย์เลขชาวบ้าน ถ้ามาก็ไปด้วยกันนะ ถ้ามาก็จะเป็น แปดสอง แปดสาม แปดสี่ นะ เอฟ ซี อย่าลืมนะ ผมว่ามัน สอง สาม สี่ นะ ผมเน้นไปที่ชุดนี้เลยนะครับ ผมเน้นไปที่ชุดนี้เลย ยังไงก็ต้องต้องดูชุดนี้เอาไว้นะครับ ท่านใดมีหนังสืออยู่แล้วนะ นี่คือทีเด็ดของเขา อีกเล่มหนึ่งที่ไปด้วยกันกับผมนะ ไม่พูดก็คงไม่ได้ ราชดำริราชดำริอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่คือราชดำรินะหนังสือมันเยอะ ราชดำริมาที่แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะ นี่ที่ไปด้วยกันนะที่เดินทางด้วยกันถูกด้วยกัน ก็คือแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่คือแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะ อันนี้ที่ไปด้วยกันกับผมมีเลขบ้านเลขชาวบ้านและก็เลขราชดำรินะครับ ตัวที่เก่งๆที่อยากจะให้ชม ตัวนี้มา ค่อนข้างจะ แปลกหน่อยนะครับ ก็คือห้ากับเจ็ดนะครับห้ากับเจ็ด ห้า หก เจ็ดตัวนี้ เป็นเลขที่น่ากลัวแต่ว่ามันมันถ้ามาผมว่ามันน่าจะไปบนนะครับเลขชุดนี้นะแต่เขาวางไว้ที่เลขคนคอนคือเขาวางไว้ที่เลขล่างนะครับ ห้ากับเจ็ดนะ แต่ผมผมว่าสอง สาม สี่น่าจะเป็นตัวเลขที่ตึงมากที่สุดนะงวดนี้นะ ตัวที่จะมาคือแปด ศูนย์หนึ่ง เอามาเล่มใหม่สดสดเสียงซิงหน่อยเห็นว่ามันไปด้วยกันได้เลยเอามาให้ชม นอกแชมป์นะน้องใหม่ไฟแรงมาที่แปดเก้าสาม แปดกับเก้านะครับ อีกอันหนึ่งนะ ห้าหนึ่งแปดแล้วก็แปดเจ็ดเก้า สี่แปดแล้วก็เจ็ด นี่คือตัวเลขที่ไปด้วยกัน หรือนัดกันไป เท่าที่เอาให้ชม เอฟ ซี ดูตัวไหนน่าจะวิ่งอะ <laughs> ผมว่าขาดไม่ได้วิ่งตัวเดียวคือเลขแปด นะครับ ตัวรองคือเลขศูนย์ล่ะ ระหว่างเก้ากับหนึ่ง ระหว่างเก้ากับหนึ่งนะครับท่านท่านคิดว่าตัวไหน แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่งทั้งนั้นเลยนะแล้วก็แปดศูนย์หนึ่ง ส่วนนกแชมป์มาที่แปดกับเก้า ตัวรองผมขอเป็นเลขตัวกันผมขอเป็นเลขเก้าก็แล้วกัน นะครับ พอไล่สูตรเขาติดมาที่เลขเก้าแล้วก็ หลักสิบล่างก็เป็นที่แปดเก้าศูนย์นะครับ แปด เก้าและศูนย์ ชุดเด่นคิดว่าน่าจะเป็นตัวไหน ผมอยากให้รูดแปดนะครับ เอฟ ซี นะ ขอให้แปดเป็นตัวยืนนะครับ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แล้วก็แปด เจ็ด นะครับ ขอให้เป็นชุดนี้ นี่คือเลขตัวที่น่าจับตามอง ส่วนเลขศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด สวยหมดเลยนะ <laughs> ผมว่าสวยหมดเลยนะ ขอเลือกเป็น ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด นะ ส่วนเก้า ขอเป็น เก้า สอง กับ เก้า สี่ นะครับ นี่คือตัวเลขสวยๆ ที่มีโอกาสมาอย่างมากนะครับ ตัดสินใจไม่ขาดนะ ระหว่าง สอง สาม สี่ กับ ห้า และ เจ็ด นะครับ สอง สาม สี่ บอกตรงๆว่าผมว่า สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า เจ็ด ติดนะ ติดจริงๆ แต่น่าจะเข้าตัวใดตัวหนึ่ง ส่วนตัวที่คิดว่าน่าจะมากับ สอง สาม สี่ ห้า และ เจ็ด อยู่ตรงนี้นะ ชุดนี้เลยนะครับชุดนี้เลย ส่วนตัวอื่นก็เป็นตัวรองๆลงไปนะครับ อย่างศูนย์ก็น่าจะไปตรงนี้นะ เก้า เก้าก็ทิ้งไม่ได้นะที่เก้าสอง เก้าสอง เก้าสี่ นี่คือตัวที่มัน มันเดิน มันเดินมาอย่าง อย่างงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่มัน เข้ามากๆก็คือ เลขนำโชค นี่คือเลขงวดที่ผ่านมา หน้าปกหนึ่งกับสองเข้าเลยนะ งวดนี้เลขหน้าปกอยู่ที่สี่กับสาม เราลองมาดูที่ แปดก็น่าจะเป็นแปดสี่แปดสามนะตัวเต็งนะ ถ้ามานะ ถ้ามาตามนี้นะผมว่าเป็นแปดสี่แปดสาม ศูนย์ก็เช่นกันนะ สี่และสาม ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยจะหลุดนะ เนี่ย ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม ห้าตัวนี้ก็ไม่ค่อยหลุดนะ นี่คือแปดนะ เขาให้มาที่แปด สาม สาม แปดเนี่ยแปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้านะครับ นี่ของเล่มนี้นะที่ว่าดีๆนะ ก็น่าจะเข้ามาประมาณนี้ นี่คือเล่มสุดยอดของอีกตัวหนึ่งที่น่าจะวิเคราะห์เอามาใช้ ถ้าหลุดจากหน้าปกของเลขนำโชคมันจะมาเข้าห้ากับเจ็ดนะครับ ก็จะเดินทางไกลเลยห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ดอยู่ตรงไหนล่ะ ห้ากับเจ็ดเนี่ยที่มันเข้าอ่ะห้ากับเจ็ดอ่ะนะ แปดห้าห้าแปดแปดแปดห้าแปดเจ็ดเนี่ย เข้ามาแล้วหลายงวดนะเนี่ยตัวนี้นะ ผมถึงบอกว่ามันมันอยู่ตรงนี้นะเลขนะมันเลขล่างนะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใด งบน้อยนะไม่อยากจะใช้ตัวรองนะไม่อยากจะใช้ตัวรองตัวกันนี่นะ ใช้ตัวเด่นล่ะ ตัวนี้ก็มีโอกาสสูงอยู่นะ <laughs> แปดสองนะ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด เข้าอ่ะ งวดนี้เข้าอ่ะ เข้าแบบ เข้าแบบง่ายๆเลย เข้าแบบสบายใจเลยอ่ะ แบบ แบบนี้เลยล่ะนะ ผมว่านะ ถ้าเป็นไปได้ก็ ลองดู เอฟ ซี ท่านไหนคิดว่า ท่านไหนที่คิดว่ามีโอกาส เอาเลขมาเทียบนะ งวดที่แล้วเข้า หนึ่งหกนะ หกหนึ่งนะ งวดนี้ผมว่าน่าจะเข้า ขาดอยู่ตัวเดียวคือสี่นะ ไม่มีสี่นะ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด ตัวนี้เข้าอ่ะ ผมว่านะ น่าจะให้ท่านเอาไปชมเนี่ย บางคนอยากดูศพโชค ถ้าดูศพโชคนี่มันก็จะเหลือ แปดสาม กับ แปดสอง เท่านั้นนะ ก็จะเหลือแต่ แปดสาม กับ แปดสอง เท่านั้น ถ้าศพโชคเข้านะ แต่ตัวเด่นมันอยู่ที่สามกับสี่นะ <laughs> สามกับสี่ ห้ากับเจ็ด นี่คือตัวเด่นสุดๆนะ ผมคิดว่างวดนี้น่าจะอยู่ตรงนี้ ส่วนตัวรองมันเป็นตัวศูนย์ กับเก้า ศูนย์นี่เป็นเป็นของราชดำรินะ ศูนย์นี่เป็นของราชดำริ แปดเก้าศูนย์ เล่นเลขราชดำริเขาก็เป็นสุดยอดของเขาเหมือนกัน นะ เป็นเลขราชดำรินะ แปดเก้าศูนย์ ดึงแปดกับเก้าตัวรองของเขา นะครับ แปด เก้า และศูนย์ น่าจะเข้ามากๆเลย ท่านใดเห็นเป็นประการใดก็คอมเมนต์ได้นะ ผมว่าน่าจะมีให้เห็น ติชมรายการได้นะครับว่าควรจะ ส่วนการขอหนังสือเพิ่มถ้ามีขายในร้านผมก็หาซื้อให้ได้ แต่ว่าหลายเล่มเขาหยุดผลิตหรือเขาไม่ส่งคือยอดขายน้อยเขาก็ไม่ส่งมานะ เศรษฐกิจนะเราโทษใครไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าการทำงานการลงลงพิมพ์ก็พิมพ์เป็นแสนเล่มนะ ถึงจะคุ้มทุน แต่ขายได้ หมื่นเล่มอย่างเงี้ย มันก็ไปไม่รอดนะครับ อันนี้ไอ้เราก็ผมก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะ ที่แต่ละงวดเอามาลงให้ท่าน หลายเล่ม ท่านขอมาลงไม่ได้ไม่มีนะครับ ไม่มีขายไปเดินเมื่อวานนี้ไปเดินทั้งวัน สามสี่ล้านไม่มีก็เลยต้องหยุดนะครับ ถ้าท่านใดเห็นเป็นประการใดชอบตัวไหนคอมเมนต์เข้ามาได้ สำหรับวันนี้ผมชอบไปยังแผงนี้นะผมแนะนำไปแผงนี้นะ ยกแผงรูดเลย โอเคนะครับกับขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดหนุ่ยคุยเรื่องหวยด้วยนะครับ เน้นไปทางนี้ก็แล้วกัน โชคดีนะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกา สองห้าหกและแปด จากความปรารถนาดีของแอดหนุ่ย channal แอดหนุ่ยคุยเรื่องหวย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยดึงเด่นเน้นแปดเก้าศูนย์ก็แล้วกัน ตัวที่ชื่นชอบมากๆอยู่ที่สองสามสี่นะครับแล้วก็ห้าเจ็ดเป็นตัวรอง ดึงไปที่สองสามสี่ไว้ก่อนนะยังไงยังไงก็ดึงสองสามสี่ไว้ก่อน โอเคครับ เจอกันในคลิปหน้าของสรุปฟันธงโค้งสุดท้ายยี่สิบห้าชุดบน วันนี้อยู่ที่ยี่สิบห้าชุดล่างพรุ่ง วันคลิปต่อไปน่าจะเป็น ชุดบน ขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่ครับ